มาที่เมนูแจ้งหายได้นะครับ ด้วยการคลิกที่ปุ่มแจ้งหาย นะครับ แจ้งหายอาวุธคลิกให้พี่ใหม่หน่อย นะครับอาจารย์ก็คลิกตามเลยครับคลิกที่ปุ่มแจ้งหายนะครับที่แจ้งหายปุ๊บนะครับอาจารย์จะรู้ว่าอยู่ตรงนี้ได้อาจารย์ก็ดูที่นี่ก็ได้นะครับข้อมูลสมาชิกผู้แจ้งทรัพยากรหาย เห็นไหมฮะชื่ออะไรนะครับหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ปกติรายการที่หายจะเป็นรายการที่ยังไม่ได้คืนใช่ไหมครับคงไม่มีสมาชิกคนไหนมาแจ้งหายรายการที่ไม่ได้ยืมไป นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับอาจารย์เลือกมาสักหนึ่งรายการนะครับ เลือกมาหนึ่งรายการแล้วก็ double click ขึ้นมาเพื่อที่จะแจ้งหายนะครับ double click ขึ้นมา ครับอาจารย์ค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ double click ขึ้นมานะครับ ระบบจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์ต้องการบันทึกข้อมูลและพิมพ์ใบแจ้งหายหรือไม่ นะครับเราก็ตอบ yes นะครับบันทึกข้อมูล นะครับ yes เลยครับ ระบบนะครับก็จะพิมพ์ใบแจ้งหายให้นะครับให้ใครครับ ให้ใครครับใบแจ้งหายดังกล่าว เอ๊ะพูดพิมพ์มายัง นะครับ ช้านิดนึงนะครับ โอเคนะครับใบแจ้งหายของเราออกมาแล้ว นะครับ นี่คือตัวอย่างใบแจ้งหายนะครับตัวอย่างใบแจ้งหายนะฮะตรงนี้นะครับอาจารย์อย่าเพิ่งดูนะครับผมจะเล่น มุกกับตะกล้องนิดนึงนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างใบแจ้งหายนะครับ ไม่เป็นไรฮะไม่ชัดก็ไม่เป็นไรครับตัวอย่างใบแจ้งหายนะครับเอาไว้เป็นมุกเฉยๆนะครับ ผมบอกแล้วผมที่เล่นนะครับ ใบแจ้งหายจะมีอยู่2ส่วนนะครับเมื่อพิมพ์ออกมานะครับส่วนหนึ่งนะครับให้ผู้ใช้อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ที่ห้องสมุด เหมือนผู้สำเนาถูกไหมครับอาจารย์ลองดูนะครับนี่คือใบแจ้งหายนะครับ
อันนี้เขาไม่ใส่ข้อมูลราคา
โอเค นะครับ มันจะมีอยู่บางประเด็นนะครับที่ผมควรกล่าวถึงคือถ้าเกิดอาจารย์ไม่ระบุราคาทรัพยากรไว้ที่ item นะครับ ระบบไม่ทราบเลยฮะอาจารย์ว่าราคาของ item เท่าไหร่นะครับมี2ทางเลือกที่อาจารย์จะเลือกได้คือ1ไม่ระบุราคากับ2ต้องใส่ราคาลงไป นึกออกไหมฮะถ้าข้อมูลตั้งต้นไม่มีราคามาเราจะรู้ได้อย่างไรว่าหนังสือนั้นราคาเท่าไหร่ นะครับในเคสนี้น้องวุฒิลองกดโอเคนะครับเคสของน้องวุฒินะครับ ระบบจะให้อาจารย์ใส่ราคาทรัพยากรลงไป นะครับใส่ราคาทรัพยากรสารสนเทศลงไปเพราะข้อมูลตั้งต้นไม่มีราคา นะครับของเรามีเคสนี้ไหมฮะหนังสือที่ไม่ปรากฏราคา มีไหมเอ่ยมทรล้านนา มีไหมครับหนังสือที่ไม่มีราคาหนังสือเก่าๆนะครับ หรือว่าใหม่แต่หลุดนะครับมีไหมฮะใหม่แต่ว่าลืมคีย์ น้อยใช่ไหมครับน้อยนะครับ เมื่อเราระบุราคาลงไปนะครับในเคสของหนังสือที่ไม่มีราคานะครับกระบวนการปฏิบัติก็เหมือนเดิมนะครับก็คือบันทึกข้อมูลและพิมพ์ใบแจ้งหายส่วนหนึ่งให้สมาชิกถือเอาไว้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับห้องสมุดเก็บเอาไว้ ทีนี้ถามในเรื่องของกระบวนการปฏิบัตินะครับหลังจากที่สมาชิกห้องสมุดของอาจารย์แจ้งหายแล้วนะครับเขาต้องดำเนินการอย่างไรต่อครับ ทำได้3วิธี วิธีแรกคือ ซื้อหนังสือมาคืนเล่มนั้นมาคืน2ถ้าหาซื้อไม่ได้ จ่ายเป็นเงินนะครับจ่ายเป็นเงิน3มีทางเลือกที่3ไหมครับ ไม่มีแล้วใช่ไหมครับที่นี่มีอยู่2ทางเลือกนะครับก็เป็นว่า2ทางเลือกคือให้เขาซื้อมาคืนหรือจ่ายเป็นค่าปรับมีไหมครับจ่ายไปแล้วซื้อมาคืนแล้วมาเจอหนังสือทีหลัง นี่คือทางที่ 3มีไหมครับทำยังไงครับ
มีค่ะ ก็ เก็บตังค์เขาไว้ประมาณเดือนหนึ่งถ้าภายใน1 เดือนถ้าเขาเอามาคืนแล้วก็คืนค่ะ
โอเคครับถูกต้องครับวิธีนี้ถูกต้องครับก็คือ เราจะเก็บเงินนั้นเขาเอาไว้นะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเก็บ ตังค์นะครับหรือว่า เก็บหนังสือของเขาเอาไว้กี่เดือนแล้วถ้าเกิดว่าเลยกำหนดละอาจารย์ เอามันมีหลายทางเลือกถูกไหม
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราบอกเขาด้วยว่าถ้าคุณเจอหนังสือ
ครับ
ค่ะ
ภายใน1เดือนเอามาคืนแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่1เดือนครับมัน2เดือนเราส่งเงินไปกับให้การเงินแล้วเราเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแต่เขาเจอหนังสือ
ค่ะ ไม่ได้แล้ว
ห้องสมุดทำไงครับ
ไม่ได้เขาก็ให้เด็กไปเลย
ก็ให้เด็กไปเลยนะครับ ถูกไหมครับโอเคครับถ้ากรณีนี้นะครับของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคือ ต้องถามนะครับเพราะว่าเผื่อระบบนะครับสนับสนุนการทำงานของห้องสมุดไม่ได้กรณีแรกนะครับคือ ซื้อมาคืนนะครับกรณีที่2ก็คือ จ่ายค่าหนังสือนะครับ2เท่าบวกค่าทำรายการหรือไม่บวกก็ว่ากันไปนะครับอย่างที่3ก็คือว่าเขาหาเจอแล้วนำมาคืนในภายหลัง นะครับซึ่งส่วนใหญ่กรณีที่3นี่จะเจอน้อยมากนะครับก็คือหาเจอคือมันนานมาแล้วนะครับก็คือหนังสือก็ให้เขาไปนะครับหรือถ้าเขาอยากให้ห้องสมุดเราก็ยินดีที่จะรับไว้ใช่ไหมครับก็จะเป็นกรณีนี้นะครับแสดงว่า ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือรายการแจ้งหายนะครับตัวอย่างรายการแจ้งหายนะครับว่า เวลาที่ อาจารย์พิมพ์นะครับ ใบเสร็จนะครับที่ผมให้อาจารย์ไปเขาไป อาจารย์ให้ระยะเวลาเขาอาจจะสัก10วัน7วันนะครับให้เขาไปดำเนินการนะครับหามาปรากฏว่าถ้าหาเจอก็เอามาคืนถ้าเขาหาไม่เจอเขากลับมาที่ห้องสมุดพร้อมใบเสร็จใบแจ้งหายนั้น นะครับ นะครับใบแจ้งหายนั้นถ้าอาจารย์ดูใบเสร็จดีๆนะครับใบเสร็จจะบอกให้ผู้ใช้ดำเนินการภายในวันที่เท่าไหร่และติดต่อด้วยหมายเลขโทรศัพท์อะไรนะครับ สมมุติละกันนะครับ worst case เขาหาไม่เจอและต้องจ่ายเงินนะครับเขากลับมาที่ห้องสมุดนะครับ กลับมาที่ห้องสมุดปุ๊บอาวุธปิดหน้านี้ก่อน ปิดไปเลยนะครับคนนี้กลับมาที่ห้องสมุดปุ๊บมาบอกว่าติดต่อแจ้งหายอาจารย์สแกนบัตรเขาปุ๊บ นะครับโอเคใครแจ้งหายชื่ออะไรนะครับ สราวุธนะครับแล้วก็มาดูรายการแจ้งหายที่เขาทำเอาไว้นะครับเห็นไหมฮะ ของอาจารย์มีไหมครับอาจารย์จะทำไปด้วยก็ได้นะครับหรือจะดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เวลาที่เข้ามาทำธุรกรรมเกี่ยวกับการแจ้งหายนะครับให้เราเลือกเคส จะมีอยู่ทั้งหมด3เคสอย่างที่เราคุยกัน ห้องสมุดจัดซื้อนะครับ2ซื้อมาคืน3พบแล้วนำมาคืนนะครับดูความแตกต่าง ห้องสมุดจัดซื้อก่อนนะครับ ถ้าห้องสมุดจัดซื้อเองนะครับมาเลย2เท่า 2 เท่าของราคาหนังสือนะครับบวกค่าทำรายการที่นี่จะเอาด้วยไหมนะครับ ค่าปรับเกินกำหนดคืนต้องปรับไหมครับหนังสือหาย หนังสือหายปรับไหมครับ
ถ้าเขามาแจ้งภายในวันที่เขาคืนไม่ปรับค่ะ
เราก็หยุด
ค่ะ
ค่าปรับไปนะตรงนั้นโอเคครับแสดงว่าบรรณารักษ์ที่นี่แม่นนะครับรวมเท่าไหร่นะครับอันนี้คือห้องสมุดจัดซื้อวิธีที่2นะครับ กรณีที่2ซื้อมาคืนจะไม่มีค่าปรับหนังสือเรารับหนังสือนั้นเข้ามานะครับอาจจะบวกค่าทำรายการนะครับหรือไม่บวกนะครับขึ้นอยู่กับว่านะครับ policy ของห้องสมุดเซตเอาไว้ว่าเรา จะมีค่าทำรายการหรือไม่นะครับ กรณีที่3นะครับพบทรัพยากรแล้วนำมาคืนอันนี้ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นยกเว้นค่าปรับซึ่งจะหยุดอยู่ณ
วันที่แจ้ง
วันที่แจ้งหาย สวัสดีครับ นำมาคืนนะครับทีนี้ ค่าทำรายการนะครับอาจารย์ถามว่าถ้าเราเซต policy เอาไว้เราแก้ทำค่าทำรายการได้หรือไม่ ได้ นะครับได้นะครับถ้าเกิดว่า เรามีข้อตกลงอะไรนะครับ กับทางห้องสมุดนะครับมีนโยบายว่าโอเคจะปรับลดค่าทำรายการอาจารย์ปรับได้2ที่ที่แรกไปปรับที่ policy ปรับที่ policy ปุ๊บเปลี่ยนหมดนะครับที่ที่2ปรับตรงนี้แหละเฉพาะคนนี้นะครับค่าทำรายการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนนะครับเสร็จแล้วถ้ามีค่าปรับนะครับ ถ้ามีค่าปรับหรือค่าอะไรเนี่ยเราก็เคลียร์ให้เรียบร้อยจากนั้นก็ จ่ายเงินนะครับคลิกที่ปุ่มจ่าย นะครับ ก็จะบันทึกข้อมูลนะครับจากนั้นก็พิมพ์ใบแจ้งหายนะครับในกรณีที่ระบบห้องสมุดเราลิงก์กับระบบอื่นๆนะครับ อาจารย์สามารถที่จะจ่ายค่าปรับผ่านระบบอื่นได้ด้วย นะครับจ่ายค่าปรับผ่านระบบอื่นๆถ้าเกิดเรามีลิงก์กับระบบที่เป็นระบบภายนอกณปัจจุบันที่นี่ยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็จ่ายแบบสดๆนะครับจ่ายค่าปรับไปเลยนะครับ
ใช่สแกนเงินสด การจด
อันนี้คือสลิปนะครับโทษนะครับอาจารย์สลิป ที่ยืนยันว่านะครับเราได้รับการแจ้งหายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่านะครับถ้าอาจารย์จะสะดวกที่สุดในการปริ้นอะไรให้ นะครับให้กับสมาชิกเรามีเครื่องปริ้นสลิปนะครับแบบเซเว่นนี้จะสะดวกมากปริ้นแล้วก็ฉีกปริ้นแล้วก็ฉีก นะครับแต่ถ้าจะพิมพ์แบบเต็มก็ได้เช่นกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ปรินเตอร์แบบไหนนะครับ
ของเรามันจะเป็นปริ้นแบบเต็มอะค่ะถ้าเราใช้
อ๋อ
แล้วก็
ใช้ dot
กระดาษ
ก็สลิปได้นะอาจารย์
เราสลิปสลิปได้
นะครับ dot เนี่ยก็สลิปได้เหมือนกันนะครับหนีบกระดาษเข้าไปนิดนึงแล้วก็เข้า
พูดถึงแบบสลิปนี่เราเก็บเป็น
เป็นสำเนาได้ครับมันมีกระดาษสลิปสำเนาอยู่
ไม่หมายถึงว่าเก็บเป็นอย่างทางการที่เขาจะส่งกลับ
ครับ อ๋อ จะให้เป็นทางการนิดนึงนะครับก็แล้วแต่ที่นะครับห้องสมุดบางที่เขา ต้องการช่วยบรรเทาปัญหาโลกร้อนนะครับเขาก็พยายามจะใช้กระดาษน้อยที่สุดก็ปริ้นแบบเป็นสลิปอะไรเงี้ยถ้าเราต้องการอะไรที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เป็นทางการก็ปริ้นแบบเต็มได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับทางเลือกนะครับ โอเคครับนี่คือการแจ้งหายนะครับพุทไปที่เมนูแจ้งหายอีกนิดนึง นะครับ สมาชิกทุกคนจะมีประวัติการแจ้งหายนะครับถ้าเขาทำหายนะครับ ในข้อแม้ว่าถ้าเขาทำหายก็จะมีประวัติการแจ้งหายตรงนี้ว่าเคยแจ้งหายอะไรบ้างนะครับมี detail นะครับหรือว่ามีประวัติมีอะไรยังไง นะครับตรงนี้นะครับและเมื่อถ้าเขาจ่ายเงินแล้วประเภทการจ่ายค่าปรับของเขาเป็นแบบไหนห้องสมุดจะซื้อเองนะครับเขาซื้อมาให้หรือว่าพบหนังสือนะครับแล้วเอามาคืนนะครับนี่ก็คือการแจ้งหาย นะครับ ทันไหมฮะจะลองก็ได้นะครับอาจารย์ลองก็ได้นะครับถ้าไม่ทัน
สามารถถ้าเขาอยากใช้ไม่อยากประทับตาสามารถ
อ๋อ โอเคครับบรรณารักษ์แจ้งหายดูทางนี้นิดหนึ่งนะครับ
รายการยืม
ในรายการยืมนะครับอาจารย์ลองคลิก นะครับ อาจารย์ลองคลิก เข้าเมนูยืมครับรายการยืมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่รายการยืมนะครับคลิกเข้ารายการยืม แล้วก็ อ่านบาร์โค้ดของนักศึกษาสักคนหนึ่งที่มีรายการยืมนะครับของตัวเองก็ได้นะครับต่อไปนี้เป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆที่โปรแกรมมีให้นะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ของเรานะครับ ถ้าพูดแบบ รายการนะครับ Quantum Television เขาก็จะถามว่าเบื่อไหมครับที่จะต้องมาประทับตาเป้งๆแบบนี้ เบื่อหรือเปล่านะครับที่จะทำอย่างนี้นะครับชีวิตของอาจารย์อาจจะเปลี่ยนไปหรือไม่เปลี่ยนไปนะครับถ้าใช้ฟังก์ชันนี้ในระบบนะครับก็คือ พิมพ์นะครับพิมพ์รายการยืมคืนให้กับสมาชิกนะครับสมมุตินะครับอาจารย์ มีรายการยืมสมาชิกคนนี้มายืมหนังสือ4เล่มนะครับแล้วอาจารย์ก็เลือกพิมพ์นะครับ สามารถเลือกได้2แบบคือพิมพ์สลิปหรือว่าพิมพ์แบบเต็มถ้าเต็มก็คือเต็มหน้ากระดาษ A4 นะครับถ้าพิมพ์สลิปก็เป็นสลิปกด1หรือกด2นะครับ ไม่ต้องมาประทับตรงนี้นะครับโยนทิ้งไปได้เลย นะครับ โยนทิ้งไปได้เลยนะครับและอ๋อเมื่อกี้พูดถึงแบบสลิปใช่ไหม มีทั้งสลิปและแบบเต็มนะครับอันนี้คือรายการปริ้นสลิปการยืมให้กับสมาชิกนะครับแบบสั้นๆอันนี้แบบเต็ม นะครับ อันนี้คือแบบเต็มนะครับถามว่าตรงนี้มีประโยชน์ตรงไหนนะครับให้สมาชิกเอาไว้เตือนความจำว่าเขายืมอะไรไปบ้างนะครับถ้ามีใบนี้นะครับอาจารย์ไม่ต้องพิมพ์เป้งๆนะครับไม่ต้องประทับตาวันยืมคืนนะครับชีวิตอาจารย์จะสบายขึ้นเยอะแต่ผู้บริหาร ก็อาจจะมองว่าเปลืองกระดาษ นะครับเพราะอะไรเพราะผู้ใช้ยืมทีหนึ่งก็ปริ้นทีหนึ่งนะครับแล้วประการสำคัญนะครับสลิปพวกนี้นะครับเชื่อผมนะครับร้อยทั้งร้อยผู้ใช้ไม่เก็บ เขาทิ้งนะครับเหมือนสลิป ATM ของอาจารย์นั่นแหละอาจารย์อย่าว่าแต่ผู้ใช้นะครับกด ATM ทีพอดูว่าเหลือยอดเงินเท่าไหร่ก็ฉันก็ขยำขยำแล้วก็ทิ้งไม่เคยคิดจะเก็บไว้ดูนะครับในตอนกลางเดือนว่าเนี่ยเงินเราเหลือเท่าไหร่นะครับจะดูก็ต้องไปเช็คบิล นะครับ ถามว่านะครับอาจารย์จะไม่มีตรงนี้ได้ไหมได้นะครับ อาจารย์เลือกปริ้นสลิปตรงนั้นให้กับผู้ใช้นะครับอาจจะปริ้นออกมา2สำเนาเก็บไว้ที่ห้องสมุดด้วยสำเนาหนึ่งแต่ นะครับ เป็นทางเลือกนะครับถ้าเกิดอาจารย์ต้องการปริ้นสลิปการยืมคืนให้บางที่เขาทำนะครับเขาปริ้นสลิปให้กับผู้ใช้นะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าของการให้บริการ ทำให้เวลาที่ผู้ตรวจการมาตรวจจะรู้สึกดีนะครับมีสลิปมาให้นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับบางที่ก็ทั้งปริ้นสลิปทั้งประทับนะครับบางที่ปริ้นสลิปอย่างเดียวเลิกประทับตราแล้วนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ใช้ทำสลิปนั้นหายนะครับเครียดนะครับ
เรื่อง
บรรณารักษ์รู้ได้จากตรงนี้อยู่แล้วนะครับผู้ใช้ก็รู้ได้จาก
ใช่
OPAC ถ้าผู้ใช้เช็ค OPAC นะครับแต่ถามว่าจะมีผู้ใช้สักกี่คนกันที่ก็จะเช็คจาก OPAC เป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือทางเลือกให้อาจารย์ครับว่า เจ้าสิ่งมีชีวิตนะครับสิ่งนี้นะครับจะเกาะเป็นปรสิตที่หลังหนังสือนะครับอยู่อีกต่อไปหรือไม่นะครับเพื่อให้อาจารย์ประทับนะครับนี่คือประเด็นนะครับตรงนี้
นะคะแล้วพูดถึงว่าถ้าเราไม่ปริ้นสลิปแต่เราประทับตามตรงนั้นอย่างเดียวได้ไหม
ได้ครับ print slip เป็นทางเลือกนะอาจารย์ print slip จะออกมาก็ต่อเมื่ออาจารย์สั่งพิมพ์นะครับรายการยืมนะครับพุทธลองมาที่หน้ายืมนะครับแล้วก็ นะครับ print slip จะเกิดขึ้นต่อเมื่ออาจารย์เลือกที่จะพิมพ์ นะครับพิมพ์รายการยืมนี้ออกมานะครับ จะรายการอะไรก็ช่างนะครับมันจะไม่ auto นะครับจนกว่าเราจะสั่งพิมพ์มัน นะครับยกเว้นการจ่ายค่าปรับหรือการจองซึ่งเมื่อสั่งรับค่าปรับแล้วนะครับระบบจะ ถามว่าจะ print slip หรือเปล่านะครับ
ไม่หนูหมายถึงว่าข้อมูลมันไม่หายนะคะหมายถึงว่าเกิดว่าเขายืมไป5 เล่ม
อ๋อไม่หายฮะอาจารย์ไม่หายครับก็คือสลิปนั้นเป็นแค่ใบเตือนความจำให้เขา เท่านั้นเองนะครับข้อมูลพวกนี้ถามว่าหายไหมไม่หายครับมันก็ยังอยู่แค่พิมพ์หน้านี้ออกมาให้ผู้ใช้เท่านั้นเองนะครับพิมพ์รายการเหล่านี้ ถามว่าหายไหมไม่หายก็พิมพ์ให้เขาเลยก็ได้นะครับถ้าเราไม่เสียดายกระดาษ นะครับ
คนถือน้ำ คือก็น่าจะพิมพ์
การคืนนะครับทุกๆรายการถ้าอาจารย์ถ้าจะพิมพ์ก็พิมพ์ได้นะครับเลือกพิมพ์ออกมาได้หมดนะครับ รายการคืนรายการจองนะครับเลือกพิมพ์ออกมาได้ทุกอย่างนะครับทั้งแบบสลิปและแบบเต็ม
อนาคตต้องส่ง
แต่จากคำแนะนำของผมนะครับเก็บไว้นะครับใบที่ใช้ประทับตายืมตาวันคืนนะครับมีประโยชน์นะครับยังไงเราก็คงต้องใช้นะครับไม่ว่าจะมีระบบอัตโนมัติขนาดไหน
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น
นะครับก็คงต้องใช้เตือนความจำผู้ใช้
ใช่ค่ะแล้ว
จำเป็นครับ
คือเด็กเขาติดด้วยค่ะอาจารย์คือเขา
นะฮะ เขาจะเปิดดู
อันนี้เขายังไม่ค่อยสนใจอ่ะ
ครับ อย่าว่าแต่เด็กเลยครับผมก็ติดนะครับผมยืมหนังสือห้องสมุดผมก็จะเปิดดูตรงนี้นะครับจะไม่ค่อยเข้าเช็ค
เปิดดูว่า
OPAC เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ เหลืออะไรน้องวุฒิ รายงานก็ดูไปแล้วใช่ครับ เจ้าหน้าที่ของเราบอกว่า รายการนะครับโปรแกรมสำหรับอบรมวันนี้หมด4 โมงพอดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ คิดว่านะครับวันนี้เราก็คงจะจบก่อนเวลากันนิดนึงนะครับแต่ประเด็นก็คือว่านะครับการใช้งานโปรแกรมพวกนี้น่าจะบ่อยนะครับแล้วเราจะแม่นนะครับตอนนี้อาจารย์บางท่านอาจจะรู้สึกเมนูมันเยอะไปหมดนะครับผมเรียนว่านะครับอาจารย์ไม่ต้องตกใจตรงนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้มันเป็นประจำนะครับเราทำมันบ่อยๆแล้วเราจะชินเองนะครับตอนนี้ยังไม่ทันยังไม่ต้องเครียด